โอ้ ดีใจหลายเลยลืมถ่ายไว้ครับ ตอนที่เพิ่นเป็นสปอร์ของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ มื้อนี้ครบ น่าจะมื้อที่ 4 ดีใจหลายว่าหั่น แต่ว่าก็เกิดสปอร์ขึ้นตามที่อาจารย์ในยูทูบได้แนะนำนะครับ ก็เลยผสมน้ำเข้ามานะครับเนี่ย ประมาณตามเพิ่นบอกนะ ประมาณ 4 ลิตร ใส่มือขยำขยำยองๆ ครับ ให้มันแตกโตตามเพิ่นว่า โอ้ สองมื้อแรกที่มาเปิดเบิ่งนี่ก็ตกใจอยู่ครับว่ามันบ่เป็น แต่พอมามื้อนี้มื้อเช้า เช้ามื้อที่ 4 นะครับ ถือว่าอาจจะโอเคนะครับ ขยำขยำให้มันแตกตัวนะครับ กวนไปในทิศทางเดียวกันเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวแล้วก็จะปิดไว้นะครับ ก็ตามต่อไปนะครับ มื้ออื่นเช้าจะเป็นไง ตามคืนอีกคืนหนึ่ง โอเคครับ